ช่องละคการทอสวัสดีครับคลิปนี้เป็นแนวทางหาหน่อยมัดรวมของอาจารย์ไพโรธไพศาลวันที่26กันยายน2568แนวทางหาหน่อยมัดรวมวันนี้ตัวเน้น51เจาะ53 54 59ชุดจับวิน51 3-4-9ชอบเลขตัวไหนอย่าลืมตัดเล่นนะครับแนวทางโดยอาจาร,รย์ไพรโรธไพศาลเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับเลขมีเข้ามีหลุดชอบตามไม่ชอบผ่านก่อนนะครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ขอให้เฮงๆปังๆถูกหวยรวยเบอร์โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องละครังทองด้วยนะครับสวัสดีครับ